ครับพลอยกล่องนี้ก็เป็นพลอยบุษราคัมรูปไข่นะครับ เนื้อดีนะครับใสแวววาว มีความแวววาวใสนะครับ เป็นพลอยบุษราคัมจันทบุรี พลอยเก่านะครับ ไซส์ก็ประมาณครึ่งกะรัต ทำเป็นแหวนเรียงก็สวยนะครับ พลอยเนื้อดีเป็นพลอย เนื้อแข็ง เป็นพลอยเก่าที่เก็บไว้นานนะครับ เราก็เอาออกมาโชว์ให้ดูนะครับ ไฟสว่างไสวนะครับ ไฟพลอยนะครับแต่ที่เราถ่ายไม่มีไฟให้ ไม่มีไฟนะครับถ่าย ที่มืดๆให้ดูจากกล้อง ที่จับได้จะเห็นเป็น ตาเนื้อ ก็จะเห็นเป็น สีธรรมชาตินะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 นะครับ